ผมเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งเลยและยอมรับแต่ผมก็ไม่ได้เป็นคริสต์นะครับ และผมก็เป็นคนที่คิดว่า จะต้องมีพระเจ้าเหมือนกับที่โทรศัพท์อยู่ตรงนี้ก็จะต้องมีใครบางคนที่ได้สร้างมันขึ้นมามิฉะนั้นแล้วมันก็จะไม่สามารถมีอยู่ได้บนโลกนี้ เช่นเดียวกันผมก็เชื่อในพระเจ้า แต่ผมไม่มีศาสนานะครับ เรื่องเหมือนกับที่ดรซากิรได้พูดเอาไว้ การเคารพสักการะของศาสนาอื่นใดก็ตาม นอกจากของมุสลิมมันถือว่าเป็นบาปแต่ว่าคุณจะทำให้ผู้ชายตัวเล็กที่ยืนอยู่ตรงนี้มั่นใจได้อย่างไรว่าจะต้องเป็นศาสนาเดียวอันนี้เท่านั้นก็คืออิสลามเท่านั้นและไม่มีอื่นใดอีกแล้ว แต่ว่าเป็นไปได้ว่าคนอื่นๆที่อยู่ในศาสนาอื่นก็จะคิดไปอีกแบบว่าคุณเองที่ได้ทำบาปเพราะว่าคุณบอกว่าเรากำลังทำบาปอยู่คุณเข้าใจนะครับสิ่งที่ผมพูดไปนี้มันเกิดขึ้นอยู่แบบนี้โดยตลอดระหว่างศาสนากับศาสนา
คุณผู้ชายได้ทำคำถามที่ดีมาก เขา มีชื่อเป็นคริสต์อะไรหรือเปล่าถ้าผมได้ยินไม่ผิดแต่เขาได้พูดว่าเขาไม่ได้เป็นคริสต์ เขาได้บอกว่าเขาได้เชื่อในพระเจ้าถ้ามีโทรศัพท์มือถือก็จะต้องมีผู้สร้างมันขึ้นมาอะไรในลักษณะเช่นนี้เขาก็เชื่อในพระเจ้า ดีมากครับอัลฮัมดุลิลลาห์ยินดีด้วยครับแต่เขาได้บอกว่า คุณจะพิสูจน์ให้ผมรู้ได้อย่างไรว่า ผมจะต้องปฏิบัติตามอิสลามเพียงเท่านั้น นั่นเป็นคำถามที่ดีมากครับคุณผู้ชายครับอิสลามนั้นเป็นภาษาอาหรับซึ่งคุณเองอาจจะไม่รู้ความหมายดังนั้นแล้วให้ลืมภาษาอาหรับไปก่อนครับสิ่งที่คุณจะต้องปฏิบัติตามก็คืออัลลอฮ์ได้กล่าวไว้ในกุรอานในสุเราะห์อัลอิมรอนบทที่สามโองการที่สิบเก้า
إن الدين عند الله الإسلام.
แท้จริงศาสนาของอัลลอฮ์นั้นคืออันอิสลามซึ่งก็หมายความว่าสันติสุขที่ได้มาด้วยกับการที่คุณยอมจำนนต่อคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถ้าคุณเชื่อในพระเจ้าแล้วว่า พระเจ้ามีจริง แต่คุณเองก็ไม่เชื่อในศาสนาแล้วอะไรคือนิยามของคำว่าศาสนาล่ะครับศาสนาหมายถึง การเชื่อในพระเจ้าดังนั้นแล้วถ้าคุณเชื่อในพระเจ้าแล้วก็กล่าวว่าไม่เชื่อในศาสนานั่นเท่ากับว่าคุณขัดแย้งกันเอง ตามนิยามของพจนานุกรมออกฟอร์ดคำว่าศาสนามีความหมายว่าการเชื่อในสิ่งที่มีชีวิตที่อยู่เหนือธรรมชาติหรือพระเจ้าที่คู่ควรแก่การได้รับการเชื่อฟังดังนั้นแล้วถ้าคุณเชื่อว่ามีพระเจ้าคุณก็จะต้องเชื่อฟังพระเจ้าด้วยเช่นกันถูกหรือผิดครับ ส่วนว่าคุณจะรู้หรือไม่ว่าคัมภีร์เล่มไหนมาจากพระเจ้านั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง คุณเข้าใจนะครับถ้าคุณได้เชื่อในพระเจ้าแล้วแล้วคุณต้องการที่จะเชื่อฟังพระองค์หรือไม่หรอครับใช่หรือไม่ครับ ผมเห็นด้วยกับคุณนะครับ แต่คุณก็ต้องเชื่อฟังพระองค์ใช่ไหมหรอครับ ทีนี้ผู้สร้างผู้นี้ได้บอกอะไรเอาไว้คุณก็ต้องแสวงหาดู ถูกไหมครับคุณผู้ชายเห็นด้วยว่ามีผู้สร้างเขาได้เชื่อในพระเจ้า และเขาก็เห็นด้วยว่าคุณจะต้องเชื่อฟังพระองค์ผู้สร้างสิ่งเดียวกันนี้ที่พระเจ้าได้บอกเอาไว้ก็คือวิถีชีวิตเดียวที่จะเป็นที่ยอมรับของพระเจ้าก็คือการที่คุณเชื่อฟังคำสั่งของพระองค์ก็เท่านั้นครับทีนี้อะไรคือการยอมฟังคำสั่งของพระองค์นั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งถูกไหมครับลืมคำว่ามุสลิมไปก่อนลืมคำว่าอิสลามไปก่อนมุสลิมหมายถึงผู้ที่ยอมจำนนต่อคำสั่งของพระเจ้าผู้ทรงเกรียงไกรถ้าคุณได้ยอมจำนนต่อคำสั่งของพระผู้เป็นเจ้าในภาษาอาหรับคุณก็จะถูกเรียกว่ามุสลิมเพียงแค่บอกว่าชื่อคุณคือซากิรอับดุลลอฮ์สุลต่านมันก็ไม่ได้ทำให้คุณกลายเป็นมุสลิมถ้าผมบอกว่าผมชื่อซากิรผมก็ไม่ได้กลายเป็นมุสลิมและถ้ามีใครบางคนบอกว่าเขาชื่อมูฮัมหมัดมันก็ไม่ได้ทำให้เขากลายเป็นมุสลิมแต่มุสลิมนั้นมีความหมายว่าผู้ที่แสวงหาสันติสุขด้วยการยอมจำนนต่อคำสั่งของพระเจ้าผู้ทรงเกรียงไกรทีนี้คุณต้องการจะรู้ว่าคุณพูดไปได้อย่างไรว่าคัมภีร์เล่มนี้คือคำสั่งของพระเจ้าที่ถูกต้อง เช่นนั้นแล้วคุณจะต้องไปฟังบรรยายของผมที่มีชื่อว่ากุรอานเป็นคำพูดของพระเจ้าจริงหรือ ซึ่งผมได้พิสูจน์อย่างเป็นวิทยาศาสตร์ ว่านี่คือคำพูดของพระเจ้าซึ่งคุณและผมก็เชื่อในพระองค์ คุณและผมเชื่อในพระองค์นะครับนี่คือคำพูดของพระเจ้าผู้เดียวกันนี้สำหรับรายละเอียดในเรื่องนี้นั้นก็ให้คุณไปฟังบรรยายของผมซึ่งความยาวประมาณสี่ชั่วโมงซึ่งผมไม่ต้องการจะมาบรรยายในช่วงถามตอบแบบนี้เป็นเวลาสี่ชั่วโมง แล้วพรุ่งนี้คุณก็สามารถมาฟังบรรยายของผมได้ในหัวข้อชารีอะห์ชารีอะห์หมายความว่ากฎหมาย ของอัลลอฮ์นะครับกฎหมายของอิสลามป่าเถื่อนหรือสมบูรณ์แบบกันแน่ถ้าคุณได้ฟังบรรยายนี้มันก็จะทำให้คุณมั่นใจได้บางส่วนส่วนคำตอบโดยสมบูรณ์แบบนั้นก็ให้ไปฟังบรรยายของผมที่ใช้ชื่อว่ากุรอานเป็นคำพูดของพระเจ้าจริงหรือ และอินชาอัลลอฮ์อินชาอัลลอฮ์คุณก็จะมั่นใจว่านี่คือวิถีชีวิตเดียวเท่านั้นที่ถูกต้องส่วนชื่อนั้นไม่ต้องไปสนใจคำภาษาอาหรับก่อนไม่ต้องไปดูที่ตัวบุคคลสิ่งที่บุคคลทำกันนั้นก็ไม่ต้องไปปฏิบัติตามพวกเขาอย่าตัดสินอิสลามด้วยกับสิ่งที่มุสลิมได้กระทำกัน ถ้าคุณต้องการจะตัดสินว่ารถคันหนึ่งนั้นดีอย่างไรหากว่าคนขับรถนั้นไม่รู้วิธีขับรถและเขาได้ขับไปชนคุณจะโทษใครครับคนขับรถหรือรถ คนขับรถไงครับดังนั้นแล้วอย่าได้ตัดสินอิสลามโดยมองไปที่มุสลิม แต่ให้ตัดสินอิสลามด้วยแหล่งที่เชื่อถือได้นั่นก็คือกุรอานและถ้าหากคุณได้ตัดสินตามนี้แล้วถ้าคุณต้องการจะตัดสินรถคันหนึ่งคุณก็จะไปดูที่แคตตาล็อกความเร็วของเมอร์เซเดสนั้นเท่าไรระบบความปลอดภัยนั้นเป็นอย่างไรมีค่าเฉลี่ยเท่าไรและอื่นๆหรือไม่ก็ให้คุณนั้นตัดสินตัวให้คนที่มีความเชี่ยวชาญในการขับรถได้ขับรถและถ้าคุณต้องการดูที่มนุษย์คนใดเป็นแบบแล้วเพื่อที่จะได้รู้ว่าอิสลามนั้นเป็นอย่างไรแบบอย่างที่ดีที่สุดก็คือท่านศาสนทูตท่านสุดท้ายเด็ดท้ายสุดนั่นคือศาสนทูตมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม